นาหรือชักชวนให้ผู้อื่นเล่นการพนัน โดยผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์
เอาเลี้ยว
อันทำให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงการพนันออนไลน์ได้
เท้าอย่าลืมเหยียบเบรกไว้ด้วย
โดยได้ข้อสรุปสำนวนการสอบสวนมีความเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาสามสิบแปดราย
อ่าแต่ไม่ต้องไม่ต้องเหยียบจนรถ หยุดเหยียบเฉพาะให้รถ
ความผิดหลายฐานคดีเกี่ยวกับพนันออนไลน์
ชะลอพอ โอเค
ขณะนี้มีการจับกุมผู้ต้องหาและควบคุมตัวดำเนินคดี สิบห้า
อ่า
ราย อ ยู่ระหว่างติดตามจับกุม ยี่สิบสาม ราย คดีนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษ มีการสนธิกำลังกับหลายหน่วยงานปิดล้อมตรวจค้น เครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ สิบห้า จุดพร้อมกัน
ซ้ายซ้าย
ในพื้นที่
รู้สึกว่าแค่สิบ
นิดนึง
นนทบุรีนครสวรรค์และ
กิโลเมตรนี่ก็ไวแล้วนะ
ครับนี่สิบใช่ไหม
ลพบุรี เมื่อวันที่ สามสิบ
ไม่ถึง
อ่า
เมษายน
ด้วยซ้ำ
อ่า
ที่ผ่านมา
ประมาณห้า
โดยจับกุมผู้ต้องหา
อ่าโอเค
ประมาณหก
สิบสาม รายเป็นหญิงเจ็ด
เลี้ยว
ราย ชาย หก ราย และเป็นระดับกลุ่มนายทุนและผู้บริหารเว็บไซต์พนันออนไลน์ ต่อมาควบคุมตัวผู้ต้องหาหญิงเพิ่มอีก สอง ราย
อย่าเข้าใกล้ต้นไทรนั้นมากเกิน
รวมสิบห้าราย ยึดอายัดทรัพย์สินมากกว่าห้าร้อยล้านบาท
เดี๋ยวล้อหลังมันจะไม่พ้น
ตำรวจลุยปราบพนันบอลยูโรจับ
ครับ
สองร้อยยี่สิบสี่เว็บไซต์สี่พันผู้ต้องหา
ลูกดูกระจกมองข้างเห็นไหม
เห็นอยู่ครับแต่มันดู
อ่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดย
ลอยๆอะ
โอเค
ศูนย์ป้องกันและปราบปรามการลักลอบการเล่นพนันทายผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ สรุปผลการจับกุมเล่นพนัน ทั้งออนไลน์และออนไซต์
เราขับอยู่แบบนี้แหละประมาณ
ช่วงการแข่งขันฟุตบอลยูโร
สิบรอบ
สองพันยี่สิบสี่ เริ่มแข่งขัน สองร้อยยี่สิบสี่ เว็บไซต์ ผู้ต้องหาทั้งออนไลน์และออนไซต์เกือบ สี่พัน คน โดยพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรี ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า
อืม
ช่วงนี้เป็นโค้งสุดท้ายของการแข่งขัน
รู้สึกว่ามันเร็ว
ซึ่งจะมีการชิงชนะเลิศ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ โดยย้ำว่าการพนันฟุตบอลมีความผิดตามกฎหมายในหลายมาตรา ทั้งผู้จัดให้มีการเล่นพนัน ผู้เล่นพนัน และผู้โฆษณาชักชวน มีโทษหนักทั้งจำทั้งปรับ เกิดเหตุไฟไหม้การุณไนท์พลาซ่าภูเก็ต ซึ่งเป็นแหล่งรวมร้านค้าร้านอาหารและขายเสื้อผ้าเสียหายหนัก ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต ความเสียหายหลายล้านบาท เมื่อเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์วิทยุสื่อสารสภ.กะรน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตรับแจ้ง มีเหตุเพลิงไหม้กะรนไนท์พลาซ่า
เหมือนตอนขับมอไซค์ขับสกูตเตอร์แรก
ซึ่งเป็นที่ตั้งร้านค้าและขายอาหาร
ทำไมลูก
ๆร้อนเหงื่อออกเลย
ซีฟู้ดอาหารตามสั่ง ร้านขายเสื้อผ้าต่างๆ
พอแอร์หันมาใกล้ๆปุ๊บมันก็เย็นมือ
ตั้งอยู่บริเวณถนนเลียบชายหาด หลังรับแจ้งรายงานผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น ประสาน เรือเอกเจเด็ด วชิระสอน นายกเทศมนตรีตำบลกะรน
เลี้ยวเกินตลอด
อืม
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลกะรน
ยังไม่ถึงสิบรอบใช่ไหม
พร้อมรถดับเพลิงสองคันและรถ
ไม่รู้ไม่ได้นับ
เอ่อน่าจะได้ประมาณสักห้ารอบ
บรรทุกน้ำช่วยดับเพลิงสามคัน เข้าระงับเหตุ นอกจากนี้ยังขอรับการสนับสนุนรถบรรทุกน้ำช่วยดับเพลิง จากเทศบาลเมืองป่าตองหนึ่งคัน เมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุมีแผงร้านค้าเล็กๆรวมกัน เบื้องต้นทราบว่ามีจำนวนกว่า ยี่สิบ ร้าน เพลิงกำลังโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่เร่งระดมฉีดน้ำใช้เวลาประมาณหนึ่ง
นะตรงนี้ตรงนี้แบบกะตรงอยู่
ครับ
ชั่วโมง
แต่พอเลี้ยวไปตรงนู้นน่ะมันเบี้ยว
สามารถควบคุมเพลิงได้ เบื้องต้นพบว่าแผงร้านค้า
อืม อ่าพี่อ๋องก็ต้อง
ภายในพลาซ่าดังกล่าวได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมด
พี่อ๋องก็ดูว่าพี่อ๋อง ต้องปรับตรงไหนอ่า
อยู่ระหว่างการตรวจสอบหาต้นตอการเกิดเพลิงไหม้
พอรอบต่อไปพี่อ๋องก็ปรับ
และจำนวนร้านค้าที่ได้รับความเสียหายที่ชัดเจน เพื่อประเมินความเสียหาย คาดว่ามูลค่าหลายล้านบาท เบื้องต้นไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บ ข่าวต้นชั่วโมง สำนักข่าวไทย
เหมือนว่าพอแบบว่าเหยียบเบรกไปสักพักแล้วเครื่อง
ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมวันเข้าพรรษา เชิญชวนพุทธศาสนิกชน
เครื่องมันก็จะเร่งให้สุดแค่นี้
อืม
ทำบุญ ใส่บาตร ฟังธรรม ถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน การส่งเสริมและสนับสนุนพระสงฆ์ ศึกษาพระธรรมวินัยและปฏิบัติธรรมในช่วงจำพรรษา
เราเออ อืม
ถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนิกชน
เดี๋ยวนะ ตอนอยู่ตรงๆอ่ะมันดูช้านะ
ครับ
แต่พอเลี้ยวมันรู้สึกมันเร็ว
พอเลี้ยวดูเร็วใช่ไหม
อืม นึกว่าอยู่
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญชวนหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจและประชาชนชาวไทย
อ่าเดี๋ยวคราวนี้ คราวนี้พี่อ๋อง ลงไปไปแล้วก็พี่อ๋องเลี้ยวนะแต่พี่อ๋องทะแยงมาทางนี้นะ
ร่วมแต่งกายด้วยชุดสีเหลืองประดับตามสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ
ยังไงนะ
ทะแยงมาทางนี้แล้วก็เลี้ยว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สวน
อ๋อ
ในทุกวัน
อ่าเลี้ยวสวน
เป็นเลขแปด
ในโอกาส
เป็น
ประมาณนั้น
ที่เหมาะสมได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เลขแปดใช่
เดี๋ยวตรงมาตรงนี้
อ่าตรงนี้เลี้ยวก่อนแล้วพอพ้น พ้นตรงนี้จะไปที่ลานนะพี่อ๋องก็เลี้ยว เฉียงไปเลยทะแยงไปเลยเป็นเลขแปดเพื่อฝึกให้ลูกเลี้ยวซ้ายได้ตอนนี้ลูกเลี้ยวขวาอยู่ไง
ครับ
อ่าอ่าโอเคใช่ ลูกดูกระจกหลังเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นอยู่
อ่าอ่าต้องต้องต้องฝึกดูกระจกหลังด้วย โอเค อีกนิดนึงเอาเลี้ยว อ่าถูกต้องลูก ต้องอ่าแล้วก็ลูกตรงไปเลยแล้วก็ลูกเลี้ยว หลังใต้หลังต้นไทร
บริษัทอสมทจำกัด
อ่าอีกประมาณสักห้ารอบ
ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าวพักได้แล้วพวกเรา ร้อนจังเลยมีอะไรที่ดื่มแล้วรู้สึก
ดูยากเลี้ยวซ้าย
อ่าใช่
สดชื่นบ้างไหมนะ นี่ไงน้ำผลไม้เคลลี่
ดูกระจกมองข้างก็ไม่เป็น
เพราะว่ามันเพราะว่ามันจะอยู่ไกลอยู่ไกลไง
ปริมาณแบบ
อ่าลูกก็ลูกก็ต้อง
ลิ้นจี่มะขาม
สังเกต เรียนรู้
เดี๋ยวนะ
สดชื่นชุ่มฉ่ำอร่อยแบบเต็มๆ
เอา
ขับตรงไปแบบนี้เลยเหรอ
รู้สึกได้ถึงผลไม้แท้ๆจากธรรมชาติสดชื่นแล้วไปซ้อมกันต่อแล้วน้ำผลไม้เคลลี่
ใช่ครับ แล้วก็ไปเลี้ยวเหมือนเดิม
ดูกระจกมองข้างไม่เป็น
สดชื่นจุใจ
ต้องดูยังไงนะ
ยาหม่องตราถ้วยทอง
กระจกมองข้างมัน
ใช้บรรเทา
ตอนตอนแบบนี้ไม่ต้องไม่ต้อง
อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
ไม่ต้องดูก็ได้
แมลงสัตว์กัดต่อย
ตอนจะเลี้ยวตอนอะไรต่างๆเราจะดูว่ามัน
เวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆได้ทุกเจ็บ
ล้อหลัง พ้นไหม
อ๋อ
ข้างหลังพ้นไหมอ่าจะจะไปชนอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยสมมติว่าบางที่เราไป
ยาหม่องตราถ้วยทอง
เอ็ม คอท
ใกล้ๆต้นไทรอะไรแบบนี้บางทีเราว่าล้อหน้าข้างหน้านี่พ้นแล้วแต่ข้างหลังไม่รู้จะพ้นหรือเปล่าเราก็ต้องดูจากกระจกหลัง
ติดต่อโฆษณาโทรศูนย์
อืม
เจ็ด สาม สอง หก สี่ ห้า สาม ห้า
เอาคราวนี้ขับเป็นเลขแปดครับ
เอ็ม คอท Radio Network
ไปทางโน้น
เอฟ เอ็มหนึ่งร้อยสองจุดห้า
แล้วก็กลับไปทางนี้แล้วก็ไปแล้วก็ทะแยงเป็นเลขแปด
อสมทยะลา เสนอรายการ
Love Radio โดยดีเจเป็ดสมคิดเทียมแก้ว
ชอบลืมตัวแบบว่ายังเลี้ยวไม่ครบนี่แล้วก็หยุดแล้วแต่ว่า
อ่าพอนั่นปุ๊บเราจะต้องขับให้ smooth ด้วย
หากคุณต้องการทำสปอตโฆษณาสปอตโป๊แตกสปอตหาเสียงสปอตขายสินค้าเปิดหน้าร้านสปอตโฆษณาวิทยุ
อย่าให้คนนั่งเขารู้สึกว่า โยกโยกโยกอ่ะไม่ได้ ลูกจะต้องหมุนให้มัน smooth
สปอตรณรงค์
ให้นิ่ม smooth
สปอตภาษาไทยภาษาใต้ ภาษามาลายูมีให้เลือกทั้งเสียงชายและ
เอ อเอาเลข
คือแบบ
หญิงภาค
แปดเลยลูกเป็น
อย่าง
เสียงบรรยายสไลด์วิดีโอ
เลขแปดครับลูก อ่านั่นแหละ
เรื่องภาคเสียงลงเสียงทำสปอตโฆษณาปรึกษาเราเรเตอร์มัลติมีเดียโทรศูนย์แปดหนึ่ง
ถูกต้องลูก ถูกต้องถูกต้อง
ห้าเก้าแปด เจ็ดเก้าสามหนึ่งพร้อมบริการงานสื่อแบบครบวงจร
อ่าโอเค
Facebook TikTok เรเตอร์มัลติมีเดียฟอร์ดยะลามาพร้อมข้อเสนอแรงสุดๆที่เคยมี
เลี้ยวเข้าไปแล้วก็ทะแยงเป็นเลขแปดเหมือนเดิม
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สี่สิบแปด เดือนสำหรับ Ford Ranger X แอล
แม่โซเห็นเข้าหัวใจจะวายแน่นะวะ
เอส Ford Ranger Ford Ranger Wildtrak หรือเลือกรับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
แม่โซเห็นนี่หัวใจวาย
พิเศษยิ่งขึ้น รถเก่าแลกรถใหม่ รับส่วนลดเพิ่ม สามหมื่น บาท โปรโมชั่นแรงดุดัน ไม่เกรงใจใคร Ford ทุกรุ่น ฟรีประกันชั้นหนึ่งฟรีชุดแต่งแบบจุกๆเจอกันกับเทคนิค
เพราะเพราะปกติเวลามันช้าๆแบบนี้ป้าไม่ได้เหยียบทีใช่ไหม
ใช่ใช่ครับถ้าช้าช้าไป
การขายคุณภาพ
นึกว่าป้าเหยียบ
นี่ไม่ไม่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย
ศูนย์เจ็ดสามสองสี่ศูนย์ เก้าเก้าหกถึงเจ็ดฟอร์ดนราธิวาสถนนสุริยะเครดิตตรงข้ามบิ๊กซีนราธิวาสโทรศูนย์เจ็ดสามห้าสองสองห้าสองสามถึงสี่
ยกเว้นว่าถ้าเราจะให้มันเร็วขึ้น แต่ถ้าความเร็วประมาณนี้ก็คือปล่อยคันเร่งได้เลย หรือไม่ก็แบบถ้ามีคนอยู่ในรถหลายคนอ่ะ อาจจะต้องเหยียบคันเร่งด้วย
ก็ต้องเหยียบนิดหน่อย
ห้างโชคชัยยะลาการไฟฟ้ากับโปรโมชั่นลดจัดหนัก
ใช่
ราคาสุดพิเศษ ตู้เย็นซัมซุงสองประตู ขนาด สิบจุดแปด คิว ราคาเพียง แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ขนาด สิบสามจุดเก้า คิว ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องซักผ้าซัมซุงสองถัง ขนาด สิบสี่ กิโลกรัม ราคาเพียง หกพันสองร้อยเก้าสิบบาท
เลขแปดเลยลูก
ขนาด สิบหก กิโลกรัม ราคาเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องซักผ้า แอล จี สองถัง ขนาด สิบหก และ สิบเจ็ด กิโลกรัม ราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สินค้ามีจำนวนจำกัด ที่ห้างโชคชัยยะลาการไฟฟ้า
นี่นี่พูดถึงต้องยกความดีความชอบให้เกมด้วยนะ ลูกเล่นเกมขับรถใช่ไหม
ครับ
เออเกมขับรถช่วยได้นะลูกลูกรู้จะลูกจะรู้จังหวะ
ไม่พี่หยองชนตลอดในเกม
อ้าวเกมมันเร็วล่ะชีวิตจริงมันไม่เร็วขนาดนั้น
อ่าใช่แล้วก็มันมันไม่เร่งไปเองด้วยนะ
อืม
ต้องเหยียบแล้วพอเหยียบในเกมอ่ะคือเท่ากับเหยียบสุด
อืม
แต่บางเกมก็จะละเอียดหน่อย
อืม
เออเดี๋ยวนะ ไม่รู้ติดติดหรือเปล่า
อ่าโอเคคราวนี้ลูกตรงไปเลยครับเวียนรอบตึกนี่เลย
ตึกนี่เหรอ
ใช่
ต้องเร่งไหมนี่
อ่าลูกตรงไปเลยนะ ถ้ารู้สึกว่าช้าก็ลูกก็เหยียบคันเร่งสักเล็กน้อยแตะแตะ
สิ่งที่ไม่กล้าเหยียบมากที่สุด
<laughs> ลูกต้องแตะแตะเท่านั้นเองเออ ใช่แตะแตะ
รู้สึกได้เลย
รู้สึกว่า
ว่ามันขึ้นอ่ะ
อ่าใช่
นี่คือแค่เหยียบนิดเดียว
ใช่ใช่นั่นแหละนิดเดียวนี่แต่นิดเดียว
ความเร็วเพิ่มขึ้น สองสาม กิโลเองแต่
ครับ
มันรู้สึกได้ว่าเร็วขึ้นแต่พอปล่อยมันก็
อืม อย่าลืมเวลาเลี้ยวปุ๊บอ่าเวลาเลี้ยวเราต้องคืนด้วย
จุดตรงนี้คือยากที่สุดนะ ป้าช่วยดูหน่อย
อ่าอ่าโอ้ซ้ายนิดนึง อ่าโอเคได้เลยได้เลยได้เลยโอเค
อ๋อนี่ไงดูได้แล้ว
ใช่นั่นแหละดูกระจกใช่
จบมองข้าง
โอเคขวาไอ้ซ้ายว่างขวาว่างเลี้ยวได้เลย อ่าหนูตรงไปตรงโน้นนะตรงไปตรงโน้น
ตรงไหน
ตรงไปโน้นนะ
ฟังป้อมยามมั้ยเหรอ
ไม่นี่นี่ตรงนี้อ่าช่องต้นไม้สองต้นนั้น
ช่องนี้
ป้ายป้ายกับต้นไม้อะ
อ๋อ
อ่าหนูตรงไปเลย
คือตรงไปแล้วก็เข้าฝั่งตรงนั้นเห่รอ
ใช ถูกต้องแล้วก็เข้าไปในลานที่เราซ้อมเมื่อกี้ อืม
เพราะเวลาเราเลี้ยวไม่ต้องเหยียบคันเร่งก็ได้
เอ่อใช่เวลาเลี้ยวนี่ลูกน่าจะต้องเพราะว่าต้องเลี้ยวเยอะลูกอ่าเท้าวางบนเบรกให้รถช้าที่สุดเลยลูก
วางบนเบรกไว้ดีกว่า
อ่า อ่าเท้าอยู่ที่เบรกยางอ่าโอเคเลี้ยวเลยลูก โอเคลูกอ่าพอแค่นั้นก่อนลูกอ่าคืนอ่า โอเคเอาไปทำแบบนี้แหละสัก สามสี่รอบ
หนักมากนี่เวลาเลี้ยวเยอะๆ
อืมครับ
สาเหตุที่ป้ามีกล้ามที่แขน
<laughs>
<laughs> แต่ปู่เก่งกว่าปู่ขับโชเล่ได้
อืมใช่
สั่นเหลือเกิน
อืม เนี่ยมันเปลี่ยนจะ
ถ้ามันเปลี่ยนเกียร์นี่
มันเปลี่ยนเกียร์ครับ
ปล่อยหน่อยดีกว่า
อืม
อยู่ๆเอ่ออันนั้นรอบเครื่องมันก็ขึ้นแล้วก็ลง
ใช่ แสดงว่ามันเปลี่ยนเกียร์ลูก
โอ้
อ่าอย่าเหยียบอ่าอ่า เอาคืนอ่า นั่นแหละ ทนไหม
อืม
อ่า
รู้สึกขาข้างขวาเกือบจะเป็นตะคริว
นี่ก็คืองานเพลง
<laughs> เหนื่อยเลยเหรอ
แตะเบรกทีดิ
ที่แนะนำเข้ามาโอ้โหจะเป็น
มัน
อ๋อ
แม่ยกก็ยกให้ทั้งใจเลยเนาะ
มันเป็นแถวเอว
อ๋อ
ใครจะมาเป็นพ่อยกก็ยกให้ทั้งใจเหมือนกัน
เหนื่อยบอกนะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะแนะนำเพลงกันเข้ามาได้สำหรับในชั่วโมงนี้วันเสาร์ค่ะคุณผู้ฟังนะคะ
ถือว่าจับเป็นครั้งแรกทำได้แค่นี้ก็
ไม่ว่าทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะ
เก่งมากละ ถือว่าเก่ง
ปิดก็หยุดเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เรียนรู้ไว
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่นะคะ ในพื้นที่
ตอนเบรกเอ้ยตอนจอดนี่คือเราต้องยังไงนะ
บ้านเราด้วยนะคะในสามสี่จังหวัดภาคใต้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ตอนจอดก็เราเหยียบ
เบรก
ส่งกำลัง
เรา
แล้วก็
ใจให้
เหยียบเบรก
เปลี่ยนเกียร์
คุณผู้ฟัง
แล้วก็ปลดเกียร์ไปที่ตำแหน่ง
เวลาเจอเจ้าหน้าที่เจอด่านตรวจนะคะเจอน้องๆที่
P
แล้วค่อยดึงเบรกมือทีหลังสุด
กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะเรามีเราไม่มีอะไรให้มากมายแค่รอยยิ้มนะคะ
ใช่ครับ อ่าเพราะว่าเท้าเรายังเหยียบเบรกอยู่
แล้วก็คำพูด
ครับ
เราอย่าเพิ่งปล่อยพอปลดเกียร์ไปที่ตำแหน่ง P ปุ๊บ
ดีๆ มันก็คือกำลังใจที่ดีสำหรับน้องๆที่
เราก็
กำลังปฏิบัติหน้าที่
แล้วตอนเรา
ดึง
อยู่แล้วนะคะ
ปลดเกียร์นี่ก็ต้อง
เบรกมือ
แล้วก็มิตรไมตรีที่ดี
กดปุ่มเหมือนกันใช่ไหม
เอ่อตอนปลดเกียร์นี่ต้องกดปุ่มเหมือนกันลูก
มิตรภาพที่ดีนะคะ เรานั่นก็คือกำลังใจค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้เนาะแล้ว
เราดูด้านซ้ายให้
อ่าซ้ายซ้ายเยอะแยะเลย
ก็ขอบคุณน้องๆด้วยที่เสียสละความสุขเสียสละเวลา
ครับ
เหมือนตอนขับโชเล่กะไม่ถูกแต่ก็เหลือ
ความสุขส่วนตัวนะคะต้องห่างครอบครัว
อืม
เยอะแยะ
เพื่อที่จะมาอยู่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ครับ
สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ต้องขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะ ขอบคุณมากเลย อยากฟังเพลงอะไรโทรมาได้
โอ
เยอะเลย
ศูนย์เจ็ดสามสองหกสี่
เคครับ
ห้าห้าหก พร้อมด้วยรถยนต์ฟอร์ดวันนี้ไปกันได้เลยนะคะ ที่ฟอร์ดยะลาแล้วก็ฟอร์ดนราธิวาสตอนนี้ทะลุองศาเหน็ดเหนื่อยเลยทีเดียว
ปึ๊บ แขนดังแกรกเลย
อะไรหลุมใช่ไหม
กับแคมเปญฟอร์ด
หรืออะไร
ดุดันไม่เกรงใจใครนะ
ตอนเลี้ยวเมื่อกี้
ใครกระดูกพี่อองเหรอ
คะกับ
ใช่แขนดังแกรก
Ranger เอ็กซ์ แอลเอส
อ๋อ
เลย
Ranger Sport Ranger Wildtrak นะคะ คุณฟังรับดอกเบี้ย
อ่าตรงนี้เนี่ยเหยียบคันเร่งได้นิดนิดหน่อยๆแตะแตะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนนานสี่สิบแปดเดือนค่ะ หรือรับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสนสองหมื่นบาทด้วย
แต่แล้วตรงนี้พี่อ๋องก็กล้าเหยียบ
ครับ
นำรถคันเก่ามาแลกรถคันใหม่เนี่ย
มันจะเปลี่ยนเกียร์ตอนความเร็วเท่าไหร่
รับส่วนลดเพิ่มอีกสามหมื่น บาทเลย ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งทุกรุ่น
โอ้
แล้วก็ฟรีชุดแต่งรอบคันแบบ
สิบเอ็ดสิบสองประมาณนั้น
อืม
จุกๆกันไปเลยทีเดียวนะคะ
แล้วคือเร็วมากนะขนาดเหยียบคันเร่งอยู่ที่เดิมอ่ะ
เรียกได้ว่าโปรโมชั่นแรงดุดันไม่เกรงใจใครต้องไปที่ฟอร์ดยะลาถนนสิโรรสเยื้องป้อมยามตลาดเก่านะ
ครับ เอา ใครโทรละอ๋อไม่สู้โทร
ศูนย์เจ็ดสามสองหกสี่
สงสัยแน่เลย
เออ